อาบน้ำทารลกแรกเกิดสําหรับคุณแม่มือใหม่ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการอาบน้ําทารกนะคะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะสําหรับอาบน้ําทารกแรกเกิดน,นะคะอันที่หนึ่งเลยก็คือสำลีแห้งนะคะเป็นสำลีก้อนธรรมดานะคะแล้วก็สองก็จะเป็น Normal s a l ล n e นะคะสําหรับเช็ดต,ตาทารลกแรกเกิดหรือถ้าไม่มีเราสามารถใช้เป็นน้าต้ม เอามาเช็ดตาลูกได้นะคะวั้วที่3เลยก็คือแอลกอฮอล์เจนะคะสําหรับเช็ดสะดือทาลูกแรกเกิดน,นะคะแล้วก็สี่ก็คือเป็นคัตเติบัตน,นะคะที่ใช้เช็ดสะดือทาลบกแรกเกิดน,นะคะ ในการอาบน้ําของทารกแรกเกิดนะคะก่อนอื่นเลยเราจะต้องตรวจสอบสถานที่ในการอาบน้าลูกทุกครั้งนะคะสถานที่จะต้องไม่มีลมโผล่ไปมาถ้าเปิดพัดลมหรือแอร์อยู่จะต้องปิดให้สนิททุกครั้งก่อนที่จะอาบน้ำลูกนะคะสาหรับช่วงเวลาในการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะเราจะอาบทุกวันวันละสองครั้งนะคะในช่วงเช้าก็จะอาบช่วง ประมาณ9มิถนาถึง10มิถุนาส่วนในช่วงบ่ายก็จะอาจเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะคะในส่วนของการสระผมทารกแรกเกิดนะคะคุณแม่สามารถสระได้ทุกวันเลยหรือจะสระเป็นวันเว้นวันก็ได้นะคะเมื่อเราจะสระผมลูกนะคะจะต้องมีการห่อตัวก่อนทุกครั้งเดี๋ยวพยวาบาลจะสาธิตน,นะคะ,ะในเรื่องของการสระผมทองทารกแรกเกิดก่อน ขั้นตอนในการสระผมทารากแรกเกิดน,นะคะให้คุณแม่ห่อตัวน้องให้เรียบร้อยในลนักษณะนี้นะคะแล้วก็ใช้มือนะคะประคองตรงต้นคอและศีรษะของพารกไว้ใช้ยิ้วหัวมือและนิ้กลานะคะในการปิดหูทั้งสองข้างของพารกไว้นะคะเพื่อป้องการเวลาถักน้ำเนี่ยอาจจะมีน้ำเข้าหูของพารกได้นะคะแล้วก่อนที่จะอาบน้ำทุกครั้งจะต้องมีการตรวจสอบุณหภูมิของน้ำด้วยนะคะโดยการใช้เป็นมิลเล่ ไปตรงเวนน้ำที่เราเตรียมเพื่อตรวจสอบว่าอุณหภูมิพอเหมาะไหมที่ไม่ใช้ท้องแขนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่บางที่สุดแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับผิวของทารกมากที่สุดนะคะเมื่อเราตรวจสอบอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิสามารถอาบได้แล้วก็ใช้มือนะคะสัมผัสน้ำและเอามาลูบหน้าของทารกเพื่อให้เขาคุ้นจีนว่าเขาจะได้อาบน้ําแล้วนะคะค่ะหลังจากนั้นใช้เป้นฟองน้ํานะคะ บีบน้ำแล้วก็หีิบที่ศีสองทารกลนะคะให้เปียก่อนที่จะเริ่มสระหมนะคะใช้มืองดเบาๆนะคะไม่ต้องใช้เล็บในการเกาเพราะว่าศีรษะคารกค่อนข้างบางอันที่เราใช้นิ้วหรือเล็บไปเกาที่ศีรษะของลูกอาจจะทำให้มีแผลเกิดขึ้นได้นะคะ ใช้แค่แลักษณะของการนวดประคองนะคะสำหรับขั้นตอนในการอาบน้ำทาลกแรกเกิดนะคะหลังจากที่พี่ที่เรอสระผมไปแล้วเราเช็ดผมทาลกหแห้งแล้วเรียบร้อยน,นะคะวิธีการในการอาบน้ำทาลกแรกเกิดนะคะคุณแม่ต้องใช้มือข้างที่ถนัดนักประคองที่บริเวณศีรษะและต้นคอของลูกนะคะส่วนอีกมือหนึ่งประคองตรงก้นนะคะหลังจากนั้นก็ เอาน้องลงไปในอ่างอาบน้ำได้เลย ข้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ใช้มืออท่านเนินประคองบริเวนต้นคอและศีรษะเหมือนเดิมนะคะหลังจากนั้นก็ให้การลบฝ้าหน้าตายนะคะแล้วก็อ่านด้านหลังขู่ตาเมินซอกเหมือนเดิมซอกคอ,อ,อแขนกุ้นนะคะหลังจากที่อาบน้องเสร็จแล้วนะคะต้องรีบเช็ดตัวให้แห้งนะคะแล้วก็อ่าเช็ด เสร็จเรียบร้อยก็เอาน้องมาใส่เสื้อผ้าตรงเี้เสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะต้องรีบใส่น,นิดนึงเพราะว่าเด็กเขาจะสูญเสียความร้อนจากร่างกายได้ค่อนข้างง่าย เช็ดสะดือเอกนะคะเราจะเริ่มจากการเช็ดต,ตาก่อนนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่สะอาดกว่าสะดือนะคะเราสามารถใช้สบูีได้นะคะสองก้อนประกบกันแล้วก็ถ้ามีน้ําเกลือใช้เป็นน้ําเกลืออย่างที่แนะนําไปเบื้องต้น,นได้นะคะบิดให้พอหมาดนะคะส่วนที่ประกบกันเราจะใช้กับตาของน้องนะคะที่โตงนะคะแล้วก็เช็ดจากหัวตามาหางตานะคะก้อนที่สเราก็เช็ดเหมือนเดิมนะคะหัวตามาหางตาได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการเชร็ดสะดือนะคะเช็ดสะดือเราสามารถใช้เป็นคันตเติลบัตได้นะคะชุบก,กับแอลกอฮอล์ที่เตรียมไว้นะคะเริ่มต้นนะคะ,เร,นนะ,คะเราสามารถเช็ดได้จากข้างในโคนเลยนะคะไม่ต้องกลัวน้องเจ็บหรือร้องนะคะวนเข้าไปเลยนะคะเราสามารถเช็ดจนสีเหลืองๆหลุดออกนะคะพอครบรอบหนึ่งนะคะเราสามารถวนออกเป็นก้นหอยไม่ซ้ําที่เดิมไม่กลับไปกลับมาถ้ารู้สึกไม่สะอาดแห้วก้อนใหม่นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะเราสามารถเช็ดจากโคนขึ้นมาที่่า ด้านบนของสะดือได้เลยนะคะสะดือเราจะสามารถเช็ดได้เช้ากลางวันเย็นนะคะจนกว่าจะหลุดเลย7จ็สวันแล้วแต่คนเร็วช้านะคะใกล้หลุดก็ไม่ต้องดึงนะคะให้นังหลุดเองนะคะในบ้านคะคุณแม่สําหรับการอาบน้ำาะลกแรกเกิดของเราง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะทางโรงพยาบาลค่ายของเรานะคะก็ขอขอบคุณสาหรับ การรับชมของคุณแม่ทุกๆท่านนะคะหากมีปัญหาหรือข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาติดต่อที่เบอร์ของตึกพิเศษนมแม่บานค่ายได้เลยสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะสําหรับการดูแลคลารกแม่เกิดสําหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ